ของหนูเหรอ ของพี่อรวีย่าง60ใช่ป่ะหนูย่าง59ค่ะพี่อรวีค่ะ จะให้เรียกพี่หรือว่าให้เรียกเพื่อน <laughs> เพราะว่าหนูเข้ามาดูคลิปพี่อรวีหนูดูเลยหนูคิดว่าหน้าตาจะ มันดูไล่ๆกัน น้องจูน love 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 มาจากพี่อรวี อยากให้เรียกพี่หรือเปล่าคะ พี่อรวี ถ้าไม่อยากให้เรียกพี่เรียกตัวเองก็ได้นะ เพราะมันปีเดียวเนาะปีเดียวปีเดียวห่างกันปีหนึ่ง ถ้าพี่อรวีย่าง60พี่อรวีก็ต้องเกิด08เนาะ เพราะว่าหนูเกิด09คุณวิทูลสวัสดีค่ะจากพี่อรวีเนาะ เป็นเพื่อนกัน เลยค่ะ รุ่นราวคราวเดียวกันใช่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 เนาะ งั้นก็จะได้เรียกตัวเองแล้วกัน จริงๆก็ไม่อยากเรียกพี่เพราะว่ามันแค่ปีเดียวเองคือ ไม่บ่เป็นแต้มแก่เด้อเธอ บ่เป็นเขาแต้มแก่นะเพียงแต่ว่าแบบบ่อยากให้เจ้าของบ่อยากให้ตัวเองเฒ่านะเว้ย <laughs> ออกโต <laughs> แม่คะหนูเหนื่อยมากค่ะ แม่ หนู ดูแลร้านอาหารอีก ใช่ๆหนูจูนลูก เพราะว่า เราไม่ได้เรียนมาตั้งแต่ตอนเราเด็กด้วยเนาะ ตอนนี้เราก็ อายุก็ มันเป็นวัยที่เราจะต้องทำมาหากินด้วยเนาะ แต่ถ้าเกิดถึงถ้าเราไม่ได้ทำงานควบคู่ไปด้วย คือเรียนอย่างเดียว ไหนหนูจะต้องรับราชการมาดูแลร้านอาหารแล้วไหนจะต้องเรียนหนังสืออีก แล้ว บางทีหนูยังมาวิ่งเล่นอย่างงี้อีกอะลูก มันไม่ไหวหรอกมันทำให้ตัวเอง มันทำให้เราเครียด พอเราเครียดแล้วเราจะเหนื่อย เหนื่อยเหนื่อยไม่ใช่เหนื่อยร่างกายอย่างเดียวนะลูกเหนื่อย พอมันเหนื่อยมันเหมือนอาการท้อเนี่ยมันจะเหนื่อยมากกว่าเราเหนื่อยงานเหนื่อยการอีกนะ แล้วการเรียนสมองมันอาจจะไม่วิ่งถ้าเราเหนื่อยแล้วลูก ไม่รู้นะหนูจูลูกหนูจะรู้ตัวหนูเองหนูจะรู้ดีว่าหนูไปไหวไหมหรือว่ายังไง ไม่พร้อมแก่ค่ะเหมือนกันตัวเอง ตอนนี้หนูก็สิบเอกค่ะแม่ค่ะ นั่นน่ะสิก็แม่รู้ไงแม่ถึงได้บอกว่าหนูมีงานรับราชการยศหนูก็มีแล้วพูดถึงว่าเนาะ แล้วยังจะมาดูแลร้านอาหารอีกแล้วยังจะเรียนต่ออีกลูก แต่จริงๆแล้วนะถ้าไอ เขาเรียกอะไรนะ ไอ ถ้าร้านอาหารเรารุ่งเนี่ย มันรุ่งเนาะถ้าเกิดสมมุติว่ามันรุ่งเนี่ยโอ้ดีกว่าละ มันก็ดีกว่าที่เราจะไป รับราชการนะว่าเราไปเรียนจริงอยู่ว่ายศมันขึ้นมาบางทีเงินเดือนก็เพิ่มไม่เท่าไหร่ แล้วตอนนี้เราก็ ชีวิตเราก็รับราชการอยู่แล้ว ถ้าเราปลดเกษียณวันหนึ่ง เราก็ได้กินอยู่แล้ว เงินเกษียณเนาะ เพราะเรารับราชการอยู่แล้วปัจจุบัน ถ้าเหนื่อยก็พักไว้ก่อนลูก แก่ได้แล้วไม่ต้อง <laughs> น้อยใจเดี๋ยวผมจะแก่ตามไปนั่นแหละว่าสันว่าบอ เรื่องอะไร เขาไม่ยอมแก่เด้อบ่าวน้อย บ่าวน้อย พี่ไปออกกำลังกายอาทิตย์ละ3 หรือ 4เที่ยนะบ่าวน้อย ตอนนี้ แบบ อายุมันก็หลายขึ้นเนาะแต่เว้าถึงเมื่อ หว่างปีก่อนหว่างปีก่อน2 ปีที่แล้วไป2 ปีที่แล้วนี่ยังแล่นนี่